ก็เป็นกายนั่นแหละแล้วก็กายก็พูดผมเป็นอารมณ์แบบว่าพี่ฟุกช็อกนะสิเพราะว่าโป๊ะตัวเองโป๊ะไงเดินออกมาจากข้างในแล้วแบบ
เสียงคุณฟุกฟังดูจริงมากเลยว่ะ
ใช่เพราะ
เอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องของผมว่าช่องของผมมันมีแสงสะท้อนต่างๆเยอะแยะมากมายผมแนะนำเป็น OPHTUS Zero เลยนะครับผมสำหรับผมเนี่ยใช้มาเป็นหมื่นล้านปีแล้วนะครับผมต้องบอกเลยไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงขับรถกินข้าวแม้แต่นอนหลับผมก็ใส่ครับและอย่าลืมใส่ key code ผมด้วยนะครับผมลดทันทีหนึ่งร้อยบาทเลยนะครับผมดวงดีชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้านะครับผมสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเต็มสายกาชาแนะนำเป็น CGC Thailand เลยนะครับบอกเลยว่าสะดวกปลอดภัยบริการดีนะครับลิงก์อยู่ข้างล่างเลย CGC Thailand ครับผม
กูเชื่อมึงกล้าแต่เมื่อไหร่มึงเชื่อกูเนี่ย
ไม่เคยไม่เคยเชื่อ
คาโก้คาโก้
ถ้ารวมกันเรารอดแน่นอนเว้ยไป เฮ้ย ระบบเสียงครับ
พี่ฟุกทำไมพี่ฟุกไม่ report
พี่กำลังดูว่ามันเป็นไข่มันเป็นทางเข้าทางเดียว
ยิ้มอะไรพี่ฟุกยิ้มอะไร
ก็คือเดินผมเดินเข้าห้องขัดเพชรมาพี่ฟุกยืนอยู่ตรงแล้วพี่พี่ฟุกก็เดินซ้ายเดินขวาเดินซ้ายเดินขวาผมก็งง
ไม่พี่พยายามจะหาไงว่ามันเป็นไข่ที่ฆ่าน้องพี
ใครดิฉันอะไร
กล้าไงกล้าเป็นรูปตึง
ดิฉันกำลังจะบอกว่าดิฉันเนี่ย
ขอบคุณครับคุณนัทสำหรับ subscribe นะครับ
ใช่ค่ะเห็นค่ะเห็นแม่บ้านกล้ากำลัง
ซินเดอเรลล่า
ไม่ไม่กินธรรมดาด้วยนะคะ
บนหัวก้ามันผมเนี่ยมัดแตด
คือหนูเนี่ยโยน
ผม
ผ้าโยนผ้าเข้าตะกร้า
อยู่ค่ะ
พี่ฟุกพี่ฟุกพี่คือเดี๋ยวพี่ฟุกอยู่กับศพแต่พี่ฟุกไม่น่าจะฆ่าศพนี้เพราะว่าผมดูตรงไอ้นี่มา
ซึ่งศพนี้
ไอ้ตรงไอ้ตรง จี พี เอส อ่ะ
คือเอฟแน่นอนไก
ผมยังไม่ตายพี่เลยผมยังไม่ตาย
ไม่
แล้วก็ไปขยับขยับยาน
คือคือตอนแรกผมดูตรงห้องดูตรงไอ้ จี พี เอส ใช่ไหมห้องวอลมีสองสักพักอะออกไปหนึ่งแล้วเหลือแค่หนึ่งแล้วก็เพิ่งมาพี่ฟุกเพิ่งเดินเข้าห้องไปก่อนหน้าผมแป๊บเดียวเองผมเลยคิดว่าไม่น่าจะเป็นพี่ฟุกแต่น่าจะเป็นคนอื่นที่ฆ่าแล้วออกห้องไป
มีพี่เอกเป็นคนบอกเลยพี่เอกเป็นคน
ที่สงสัยเจมส์
พี่เบส นี่คือความลับระหว่างเรานะพี่โอเคไหมถ้ามีใครมาสงสัยเราโยนอันนี้ใส่เลย
หรือว่าจะเป็นไปได้ไหมกายฆาตกรจะฆ่าแล้วมุดไปออกหน้ายาน
เป็นไปได้เลยครับ
ถ้างั้นเป็นไปไม่ได้ผมมายืนอยู่ไม่เห็นใครออกจากท่อมา
ใช่และไม่ว่าฆาตกร
ไม่ผมผมไม่เห็นคนออกท่อนะพี่เพราะว่าผม
แต่พี่มันเป็นวันเวนะตรงนั้นน่ะวันเวนะ
ป้าแม่บ้านโหวตใครอ่ะ
วันเวเหรอ
วันเวนะวันเว
อ้าวถ้าวันเวอย่างนี้ก็
ที่ฉันโหวตคนที่ไม่ยอมเก็บผ้า
ทำไมเป็นผมอ่ะ
ดีนะกูสเคป
ทำไมเป็นพี่อ่ะฮัลโหล
ผมสแกนที่ฟุกแล้ว
แม่งเอ้ย
ผมต้องไปยืนยันตัวแล้ววะ
ที่เดิมที่เดิมที่เดิม
กล้าพี่ไปกับกล้า
ลิ
ป้าน้ำหกครับเจ๊หน่อยครับ
เฮ้ย หรือจะเป็นตาเอก ปัก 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 ไม่อยากอยู่คนเดียวเลยอ่ะโดนแน่เอาไงดีอ่ะห้องกล้องไหมห้องกล้องอาจจะมีคนอยู่เยอะ ไปห้องกล้องดีกว่า กลัว อุ้ย
กล้ามยังโยนไม่เสร็จอีกอ่ะเอาพี่เบสไปไหนอะพี่
แล้วล่าสุดผมเห็นพี่ฟุกอยู่กับแพทตรงหน้ากล้องอ่ะแล้วผมออกออกห้องครัวมาแป๊บเดียวผมเจอศพแพท
อีกแล้วอย่างนั้นเหรอกาย
พี่เอกผมจะบอกว่าผ้าผมโยนแรงเกินไปแล้วผ้ามันหายไปผืนนึง
การเจอศพที่ไหน
ผมเจอศพตรงกล้องเลยพี่คือล่าสุดอ่ะพี่ฟุกยืนคุยกับแพทอยู่ตรงนั้นแล้วผมออกครัวไปทำเบอร์เกอร์เดินกลับมา
อย่าอย่าโลกอย่าโลกอ่าหมุน record อยู่ครับ
คือ
มันเหลืองหน้าจอ
กำลังหมุน record อยู่อ่ะไอ้ที่ไปเป็น
สไลด์บันได
แต่ว่ากายแน่นอนอ่ะเพราะว่าหน้ากล้องอ่ะไม่มีใครตายกายยัดศพมาให้ผมแล้วครั้งแรกอ่ะ ขาออกอ่ะขาเดียวใช่ไหมก็เป็นกายนั่นแหละแล้วก็กายก็พูบผมเป็นอารมณ์แบบว่าพี่ฟุกช็อกนะสิเพราะว่าโป๊ะตัวเองโป๊ะไงเดินออกมาจากข้างในแล้วแบบ
พี่ฟุกเจอศพ
พี่ผมเดินผมเดินตามหลังพี่เข้าไป
เสียงคุณฟุกฟังดูจริงมากเลยว่ะ
ผมบอกแล้วถ้าว่าผมอันเนี้ยผมจะแบบกล้าเถียงแล้วมันไม่จริงอ่ะ
ด้วยพี่ฟุกอาด้วย
อืมอ่ะ
อะไรวะโอเคนี่พูดได้ว่าเป็นคน
คืออย่างนี้คุณเอกตอนแรกอะที่กายเข้ามาแล้วแบบมา report ศพแรกแล้วบอกว่าแหมพี่ฟุกพี่ฟุกช็อกอะไรอยู่ใช่ไหมคือกายอะแอบเข้าไปข้างในแล้วก็แบบเดินกลับมาพอดีแล้วมาจักกับผมอะเข้าใจปะคุณเอก
เดี๋ยวมันจะเข้ายังไงผมเข้าตามประตูปกติเลยพี่
ทางเข้ามัน one way
น่าดูกล้องไหม
ทางเข้ามัน one way ใช่ก็ผมเดินตามหลังพี่มาแล้วผมเห็นพี่ยืนอยู่บน ผมว่าพี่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 ไม่ได้ดูจอแน่เลยไอ้
แล้วเมื่อกี้อะ
ศพเนี้ยผมว่า
พี่ทำ quest เสร็จไม่มีใครอยู่ที่กล้องเลยขาวสะอาดกายบอกว่าศพอยู่ที่กล้องอันนั้นแน่ ร้ายแน่คนเนี้ย
ร้ายเหลือเกิน
เห็นว่าเราอ่อนแอก็เลย
เชื่อเด็เจม
แล้วใครไม่โหวตวะหนึ่งคนนะ
คนหลอนอะไร
ไม่ผมบูพี่ฟุกนะเมื่อกี้เสียงเขาแบบเป็นคน
เป็นคนปกติ
เมโทเมโท
ผู้จะจัดให้เจอไปสักดอก นักโทษนักโทษมากับพวกนักโทษ แน่ ทำอะไรกันวะ quest อะไรวะ quest อะไรวะเนี่ยไปเจมส์พี่ไปด้วยเจมส์ เจมส์น้องรักพี่ cover อยู่ถ้ากายมาฆ่าแล้วแบบโบยให้ผมผมก็เรียบร้อยอีกกัน แน่ ชัดเลยเจมส์โชว์ไป กล้าจะตายแล้วก็ได้ เฮ้ยยังอยู่ เออกูกูสีกูหาไปกันเลยพวกเรา เฮ้ย เจมส์รอพี่ด้วยเจมส์โอเคเจมส์เต้เต้เจมส์ <laughs> กูเด็กก็หลอนผม เจมส์ <laughs> เจมส์ เต้ เจมส์โอเค เจมส์รอพี่แป๊บนะส่งสัญญาณมือถือแป๊บ Good very good perfect อันแน่เรียอยู่ขวา
We have to stop. We have to เอ้ยมีคนตาย อูนี่ตาย
ไม่ใช่เราสามคน
อ่าหนูจะบอกว่า แม่บ้าน โยนผ้าทิ้งไปหมดแล้วนะครับ
ขอบคุณแม่บ้านมากที่ทำงานหนักครับ
โยนไปหมดเลยครับโยนโยนทิ้งหมดเลยครับ
เฮ้ยตอนนี้คือผมดูกล้องแทบตลอดผมมาอยู่กับพี่ฟุกแล้วผมเห็นเอฟกับพี่เอกอยู่ตรงไอ้บันไดตลอดเลยคนที่แทบจะไม่โผล่กล้องเลยก็จะเป็นเต้กับกาย
ไม่ไม่แต่ว่าแต่ว่า
ยังพอเห็นบ้าง
แต่แต่แต่คือต้องให้คนบันไดพูผมเพราะว่าผมเล่นไอไอคอปเตอร์ไม้ไผ่ไปมาตลอดที่เลย
ผู้ยังสงสัยในกายอยู่ไหมครับ
ยังเออตอนนี้ยังครับผม คือ kill rate มันต่ำเตี้ยเลี่ยดินเพื่อเกินครับผมว่าตอนนี้มันอาจจะแบบฆาตกรอาจจะ stick อยู่กับพวกเราครับคุณเอก
เอาเอางี้นะพี่
เราเราไม่ได้เป็นชัวร์
คือผมผมพี่เอฟพี่เอกอะอยู่สามคนข้างบนแล้วไม่ได้ไปไหนกันเลย
ผมเจมเจมแล้วก็เจมอ่ะอยู่ด้วยกันไม่ไปไหนเลย
ก็ก็มัน
ไม่รู้ว่าไอ้เบสมันตายไปกี่โมงไงคือแต่ว่า
กล้อง ตรงนี้
ตอนเรามันเพิ่งปีนบันไดกันทีหลังไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่พี่พี่พี่เอฟปีนแต่แรกคือตอนแรกผมเล่นอยู่กับพี่เอฟแล้วก็มีพี่เต้กับพี่เบสมั้งที่เดินมาทางขวาตอนผมเอาไปแล้วผมไม่ให้เครื่องเล่นผมก็บินกลับแล้วเขาก็เดินไปทาง
เห็นพี่เบสด้วยเหรอ
เพราะพี่เบสเดินมาชนผมทีนึงพี่ตรงบันไดอ่ะ
นี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ที่พี่ไปเจอที่พี่ไปเจอกายพี่เจอเดี่ยวๆนะพี่ไม่เห็นพี่เบสนะ
พี่เบสเดินมาหลังจากพี่เต้มาแล้วก็ไปพี่แล้วก็หลังนั้นก็จะเป็นพี่เบสเดินมาแล้วก็พอเห็นผมเล่นเครื่องเล่นแกก็เดินออกขวาไปเหมือนเดิมเพราะว่าไม่ได้เล่นผมเล่นอยู่กับตรงเนี้ยนานมาก
พี่ไม่เห็นกายเดินปีนขึ้นเลยพี่ไม่ไม่เคยเจอเลย
ผมไม่ได้ปีนบันไดพี่เจมผมบอกอยู่ว่าผมเล่นคอปเตอร์
คอปเตอร์
ให้ตายสิ
อ๋อว่ะไอไอจานร่อนใช่ไหม
คอปเตอร์เออจานร่อนมันไม่มีกล้อง
โทษโทษโทษไม่เห็น
แล้วแล้วใครอยู่กับพี่เบสคนล่าสุด
แล้วทำไมเป็นผมวะผมโคตรงง ไม่
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นดื่มน้ำลึก
ๆเสียงเสียงมันนิ่งไปอ่ะกายเสียงมันนิ่งไปอ่ะ
พี่แต่พี่ก็เห็นผมอะไรเนี่ย
record record พี่ record
พี่ไม่ได้โหวตพี่ไม่ได้โหวต
มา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 
ๆทิ้งขยะทิ้งขยะมา อุ้ยเชี่ยห้องหน้ายานแม่งโคตรดี Armory Kitchen เฮ้ย เฮ้ยอันนั้นแหละคนร้ายเหี้ยมันมุดท่อ ใครอะใครมุดท่อจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนน่ะเชี่ย หายไปแล้ว คุณมุดท่อจากห้องไฟ เนี่ยมาขึ้นมาตรงนี้ เอ้ยเอฟเอฟเอฟ
เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ก่อนที่จะขึ้น report มาผมเห็น หมวกชมพูอ่ะพี่ไม่รู้
หมวกพี่เหรอ
ใช่ พี่อยู่ไหนนะ
คุณเอกครับ
คุณฟุกตอนแรกผมเห็นเจมดูไอ้
พี่ทำอะไรอยู่อ่ะ
ไอ้บนเขาเรียกว่าอะไรวะ
แอดมินครับแอดมินหน้ายาน
เออแอดมินคุณฟุกไม่ใช่ผมถ้าคุณฟุกสงสัยผมไม่ใช่นะ
เราเราไม่ผมใช้คุณเอกพูดผมว่าเราสวนกันถูกต้องไหมครับคุณเอก
ใช่เราสวนกันถูกต้อง
ซึ่งเป็นผมไม่ได้เลยที่จะฆ่าเจมถูกต้องไหมครับเพราะว่าคุณเอกก็เห็นแบบมีชีวิต
นาฬิกาขึ้นเหรอพี่
แล้วผมไปสวนเอฟครับผมเอฟออกมาจากห้องแอดมินผมวิ่งสวนเอฟไปแล้วก็เจมตายแล้วครับ
ผม
ใช่
มาวนไปดูข้างล่าง
ก่อนที่ผมจะสวนคุณฟุกอะผมสวนเอฟมาก่อน
ใช่
ใช่แล้วเอฟได้แค่เจมหรือเปล่า
ไม่ผมไม่ได้ฆ่าพี่ถ้าผมฆ่าผมฆ่าไม่นานแล้ว
เฮ้ย
ไม่
แต่ตอนหลังก็ได้ไง
ไม่ตั้งแต่สไลด์บันไดไปยัน
คือเอฟเดินผ่านพี่ไปแล้วลงไปในห้องที่เจมอยู่แอดมินน่ะ
ใช่เพราะว่าผมออกมาเอฟอะออกมาจากศพเจมเลย
ผมไม่ได้ออกมาจากแอดมินพี่ฟุกมันมีข้างล่างซอยล่างมันมี kitchen อยู่
พี่ฟุกกับ
ผมมาจาก
เอฟฆ่าเจมอีกแล้วเต้ไม่ใช่พี่ไม่ใช่คุณฟุกด้วยคือพี่พี่ผ่านพี่เดินสวนคุณฟุกมาแต่ก่อน
พี่ฟุกเป็นยังไง
ผมไม่สงสัยพี่เอกเลย
เป็นคนยังไงผม
โปเต้ไม่ได้ทำ quest
ก่อนสวนคุณฟุกอ่ะเจอเอฟก่อนเอฟเข้าไปใน
ไม่ได้ทำ quest
ผมไม่ได้เข้าไปในนั้นพี่เอก
เสียงเสียงลมยังอยู่กับไมค์พี่อยู่เลยเนี่ย
คือเอางี้เต้พี่ดูกล้องแล้วพี่เห็นพี่เห็นเต้เห็นเจมกับเห็นคุณฟุกอะเข้าไปในห้องซ้าย
ใช่ใช่
แล้วพี่ก็เลยเห็นเข้าไปนานแล้วเกินไม่ออกมาทีกูเลยเดินไปดูบ้างแล้วพี่ก็สวนเต้แล้วพี่ก็ไปเจอเจมข้างในเสร็จแล้วพี่เดินออกมาเจอเอฟยังมียังมี
ผมมาจากห้องบันไดพี่ผมไม่ได้เข้าไปตรงนั้น
แล้วพี่ก็สวนเอฟออกมา
เฮ้ยเต้พี่ไม่รู้ใครสองคนนี้แหละแต่ต้องเป็นใครสักคนนึง
จริง
พี่หา
เอาเอฟก่อนเอาเอฟก่อนเอฟมันโผล่มาเลยอะจากห้องอะ
กล้า กล้าแอบพี่ไม่พ้นหรอก
เฮ้ย
พี่ฟุ๊กพูดความจริง
หรออะไรเนี่ย
เย้ เห็นไหมกายกับไอ้นี่กับเอฟผมบอกแล้ว
ไม่รู้ผมหลอกพี่ทุกคน
น้องแพทพี่พยายามจะทวงความยุติธรรมให้หนู
เออไม่มีใครเชื่อพี่ฟุ๊กเลยทำไม
จอพี่มัน โฟร์ เค มันใหญ่โทษทีมองไม่เห็น
พี่พอดีว่าพม่า
โฟกัสผิดจุด
ผมต้องเปลี่ยนเป็นทรงผมเรียบๆแล้วผมว่าไอ้ทรงแหลมนี่มัน แหลมมันเด่นไปพี่
เสียงเสียงลมไม่ตีปัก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 พ่อ
อะไรนะ
เอาละครับผมและนี่ก็คือความสนุกความร้อยส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับที่ผมพามาแล่นใน stream สดนะครับผมถ้าไม่อยากจะพลาดความสนุกสุดเหวี่ยงเต็มอิ่มเต็มอารมณ์สามารถรับชมได้ที่ Twitch ที วี สแลช naklas ไลฟ์ตั้งแต่ช่วงเวลาบ่ายหนึ่งจนถึงสามทุ่มยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับเจอกัน